วันฮาโลวีนสำหรับคนอังกฤษแต่ อันนี้เขาจัดเพราะว่ามันเริ่มแบบ
ให้เด็กๆเที่ยวงานใช่ไหม
วัน ไอ้นี่ค่ะเขามันเป็นวันปล่อยผีพอดีไงวันฮาโลวีนก็คือวันปล่อยผี
ค่ะ
ขอให้
<laughs>
เพื่อนๆเจอผีในคืนนี้ นี่ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอ้ยอย่าพึ่งสิคะจะรีบไปถึงไหน
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
ตอนนี้น้องเฟรมมาวันที่2ใช่ไหมของวันฮาโลวีนใช่ไหม แต่พอดีวันนี้เรามาดึกไปหน่อยเนาะ กิจกรรมเลิกหมดแล้ว เฟรมมาไม่ทันกิจกรรมนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นหน้าเวทีนะ
พอดีมันเลิกเรียนนะ
ใช่ไหม ตอนนี้นะครับน้องเฟรมอยู่หน้าเวทีนะครับเพื่อนๆ
ป๊าป๊า ทำไมเขาไม่เอาหมวกสีชมพูบนนั้นมา
อ่ะ
หนูต้องการซื้อหมวกสีชมพูอันนั้น
นี่ครับเพื่อนๆ มีบูธขายอยู่ด้านหลังใช่ไหม
หนูต้อง การซื้อหมวกสีชมพูอันนั้นแล้วก็ต้องการซื้อชุดป๊าป๊าซื้อให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่งานฮาโลวีนที่ไหน
ป๊าป๊าซื้อให้หน่อยได้ไหม
คะ บอกเพื่อนๆกันเลยตอนนี้น้องเฟรมอยู่ที่งานไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ เทอร์มินอลค่ะ
พระราม 3ใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าชี้ให้หน่อยได้ไหมซื้อชุดก่อนแล้วก็ซื้อหมวกด้วยเพราะว่าหนูยังไม่มีเลย
เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆก็อะไรคะปิดคลิปกันเลยดีกว่าเนาะเพราะเรามางานไม่ทัน
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้
ตอนแรกเราว่าจะมางานวันนี้แล้วเราค่อยปิดคลิปนะ ไป
สำห
มาเราก็เลยได้ปิดคลิปอย่างเดียว
รับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กดเยี่ยมกดถูกใจให้น้องเฟยเยอะๆด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
โอเค